ถ้าเราต้องการถ่ายภาพระยะไกลแล้วส่งภาพนั้นขึ้นไปยัง server เพื่อจะดูบนอินเทอร์เน็ต เราจะทำได้ไหม คลิปนี้เราไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ กลุ่ม Arduino Thailand สวัสดีครับเพื่อนๆ กลุ่ม อี เอส พี สามสิบสอง สวัสดีนัก ดี ไอ วาย ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง อาวิธีการถ่ายภาพนะครับผม ซึ่ง เป็นทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราคงไม่มี ความสามารถที่จะเขียนเองได้ทั้งหมด เพราะว่าในเรื่องของโมดูลกล้องในเรื่องของอตัว อี เอส พี สามสิบสอง ซึ่งเขาทำเป็นโมดูลสำเร็จที่จะเป็นกล้องอยู่แล้วนะครับ การเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยเออ มันก็มีขาดสัญญาณอยู่เยอะนะครับผม โปรเจกต์นี้ก็คือผมจะมานำเสนอการสร้างลายแทงให้กับน้องๆมือใหม่ แล้วก็เพื่อนๆที่ต้องการจะนำโมดูล อี เอส พี สามสิบสอง Cam มาใช้งาน สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ข้อมูลว่าไปหาข้อมูลอย่างไรที่ไหนนะครับ ในคลิปนี้เราจะทำลายแทงให้นะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ เราจะไปใช้โค้ดของใครใช้ library ของใครนะครับ วิธีการติดตั้ง library แล้วก็นำตัวอย่างที่มีอยู่นะครับผมเอามาใช้ก่อนในเบื้องต้น แล้ว อาจจะมีในเวอร์ชั่นต่อๆไปที่เราจะทำกันค่อยๆแกะคำสั่ง คือเป้าหมายของผมต้องการที่จะ snap ภาพหนึ่งภาพ แล้วส่งภาพนั้น ขึ้นไปยัง server เพื่อจะดูภาพนั้นบนอินเทอร์เน็ต server นะครับผมนั่นหมายความว่าเป้าหมายเราเนี่ยจะเป็นการถ่ายภาพระยะไกล เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายภาพให้ดูหนึ่งภาพก่อนนะครับผม Capture มันจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นะครับผม นี่แล้วก็มาดูภาพที่เราถ่ายมาได้อันนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมนิดนึง Capture ใหม่ อ่ะโอเค ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่เป้าหมายเราไกลสุดก็คือว่ากล้องจะไปอยู่ที่หนึ่งที่มันเป็นรีโมทเลยก็คือเป็นระยะไกลนะครับผมเราสามารถจะสั่งถ่ายภาพในงานบางอย่างเราต้องเช่นนั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะแกะจากโค้ดตัวนี้นะครับแล้วค่อยไปต่อ แต่วันนี้เอาต้นให้เพื่อนๆเนี่ยได้สามารถทำแบบนี้ได้ก่อน คราวนี้เรามาดูว่าผมเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนนะครับ นี่ครับ random nerd tutorial dot com นี่คือที่ที่เราหรือว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็รู้จักกันอยู่นะ คือเขาก็จะมีในส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง อี เอส พี แปดสองหก นะครับ และก็ยังมีในส่วนของ อี เอส พี สามสิบสอง Cam เขาจะ ทำภาพสุดท้ายหมายถึงว่า capture ภาพสุดท้ายนี่เก็บไว้ใน Flash Memory ของตัว อี เอส พี สามสิบสอง ง่ายๆ คือสรุปว่าเมื่อเรากด capture ภาพนะครับ โปรแกรมนี้จะเก็บภาพสุดท้ายไว้ใน อี เอส พี สามสิบสอง ใน Flash Memory เป็นภาพเดียวภาพสุดท้ายเสมอ แล้วก็เราสามารถจะ refresh ก็คือไป request ภาพนั้นขึ้นมาแสดงผลบนหน้าเบราว์เซอร์ของเรานะครับผมเหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราขึ้นมา ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะ แบบนี้ก็คือจะได้เป็นภาพสุดท้ายเสมอนะครับผมเขาก็จะมีฟังก์ชัน capture ให้เป็น ฟังก์ชัน refresh ก็คือว่าไปเอาถ่ายเสร็จแล้วก็ไป refresh เอาภาพขึ้นมาแสดงผล แล้วก็มี rotate นะครับสามารถ rotate ภาพได้ นะครับผมอ่าอย่างนี้นี่คือตัวอย่างของอันนี้ อันนี้เราไปดูกันว่าเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ ตามลงไปดู เราไปดู requirement นะครับผม requirement คือเราในระบบนี้ต้องการอะไรบ้างนะครับผมก็มีแน่ๆครับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Cam นะ with โอ วี สองหกสี่ศูนย์ ไอ้เจ้า โอ วี สองหกสี่ศูนย์ มันคือตัวกล้องนะครับผมมันจะแยกเป็นสองโมดูลในการซื้อนะครับผมถ้าเพื่อนๆเข้าไปซื้อเนี่ยคือตัว อี เอส พี สามสิบสอง Cam หนึ่งชิ้น กับตัวโมดูลกล้องมันแยกกันขายนะครับผมเพื่อนก็ต้องซื้อรวมกันมานะครับผมแล้วในส่วนที่มันเป็นตัวอ่าอ่า jumper เนี่ยคงเพื่อนๆคงมีอยู่แล้ว เอฟ ที ดี ไอ Programmer ของผมไม่ได้ใช้นะครับผมคืออย่างนี้เราใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็น serial port นะครับผมคือไอ้เจ้าตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยมันเป็น serial port ในการที่จะอัปโหลดข้อมูลนะนะอัปโหลดตัว object code ขึ้นไปยังตัวตัวของ ซี พี ยู นะตัว เอ็ม ซี ยู อะอย่างหนึ่งที่พิเศษเลยว่าอ่าข้อนี้ครับ ห้าโวลต์ power supply or power bank ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่ากล้องหรือเจ้าโมดูลตัวนี้ อี เอส พี สามสิบสอง Cam เนี่ยมันรู้สึกจะกินกระแสสูงนะครับผมกล้องนี่คือตัวโมดูลจะอุ่นอยู่ตลอดเลยนะฮะถ้านั้นไฟจาก ยู เอส บี ธรรมดาเนี่ยตัว convert ธรรมดาเนี่ยไม่น่าจะพอ คราวนี้ตัวนี้ installing the อี เอส พี สามสิบสอง add-on ตัวนี้ก็คือติดตั้งบอร์ดเข้าไปไปยังไอตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับผม ก็ไหนๆมาแล้วก็ตรงนี้ก็บอกรายละเอียดกันให้หมดเลยนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าสำหรับน้องๆมือใหม่นะ เข้าไปยังอ่า Arduino ไอ ดี อี กดไปที่ Preference นะฮะ เข้ามาตรงนี้ คราวนี้ตรงสำคัญตรงนี้นะครับผม ถ้าจะติดตั้ง อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะ ตัว Add-on เนี่ยให้น้องๆเอาบรรทัดนี้ไปเลยนะ ถ้าได้เข้ามายังเว็บไซต์ตรงนี้แล้ว random nerd เนี่ยฮะ tutorial dot com เนี่ยนะ copy ในบรรทัดนี้ไปได้เลยนะครับผม copy ไปทั้งบรรทัดเลยนะครับผมมีทั้ง อี เอส พี แปดสองหกหก และ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับผม อันนี้ copy ไปนะครับผม วิธีการอ่ะเดี๋ยวทำวิธีให้ดูเลยก็ได้เนาะทำเราก็มาถึงตรงนี้ไฟล์ preference นะ เข้ามาที่ตรงนี้ ก็วางลงไปเลยนะฮะ วางลงไปตรงนี้ วางลงไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วก็จะวางให้ดูเฉยๆแล้วกดโอเค อันนี้ในเมื่อผมมีอยู่แล้วก็ต้องเอาออกนะครับผม นั่นหมายว่าพอเรากดโอเคเนี่ย มันก็จะ add ตัวนี้ไว้ใน preference แล้วเราจะต้องไปทำกระบวนการนี้ไปหา library นะครับผม ถึงกระบวนการนี้ก็ในเรื่องของบอร์ดแล้วฮะ ไปที่ Tool นะฮะ ที่ Arduino ไอ ดี อี เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Tool แล้วก็บอร์ดนะฮะ พอบอร์ดตรงนี้ปุ๊บมาเลือก Board Manager นะครับผมเลือก Board Manager เสร็จมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม เอาทำให้ดูหน่อยนึง สำหรับน้องๆมือใหม่นะ Tool แล้วก็บอร์ด นะฮะ แล้วก็เลือกอ่า Board Manager นะครับผม Board Manager ตรงนี้ปุ๊บก็มาเลือก อี เอส พี สามสิบสอง ตรงช่องนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้จะทำการดาวน์โหลดอัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆ กับ Library หรืออะไรที่เรามีอยู่นะ อันตัวไหนมีปัญหาก็จะขึ้น Error ไปนะฮะ คราวนี้ก็คือมาถึงตรงนี้ก็คือเลือก อี เอส พี สามสิบสอง อี เอส พี สามสิบสอง จะเจอของนี่เลยครับ Espressif System นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ ของผมติดตั้งตัว หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ แต่ว่าตัวในนี้เขาติดตั้ง หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง อยู่ นะครับผมนี่เขาติดตั้ง หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง ไม่เป็นไร ผมทดลองใช้ตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดไม่มีปัญหาใช้ได้นะครับผมก็ติดตั้งตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดลงไปนะฮะพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ไอ ดี อี เราก็จะ อี เอส พี สามสิบสอง Cam อยู่แล้วนะครับผม ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเข้าทดสอบ คราวนี้เราไปดูว่าโค้ดนะฮะตัวโค้ด มันจะอยู่ที่ไหน โอเคเรากลับไปที่เรื่องเดิมนะครับก็ติดตั้งแล้วนะฮะตรงนี้คือขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราโดดข้ามไปนะโดดข้ามไปคือขั้นตอนนี้แล้วก็ติดตั้ง library คราวนี้ต้องมาตามสองตัวนี้ครับ library ที่ชื่อว่า อี เอส พี อ่า Async Web Server กับ อี เอส พี อ่ากับ Async ที ซี พี สองตัวนี้จะต้องใช้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นคือตามไปติดตั้งเขาก็จะมีขั้นตอนนี้ฮะ จะไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับตามนี้เลยคลิกลงไปคลิกลงไปมันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับผมนี่ มาทำการดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดได้มาแล้วเนี่ยวิธีการติดตั้งก็ follow ไม่ต้อง follow ตามนี้นะตามไปข้อสุดท้ายเลยคือว่าไป include อะไรแบบ อ่า zip file นะครับผมอันนั้นจะสะดวกกว่านะฮะก็วิธีการก็ตามนี้ sketch include library add zip file library นะครับเพราะฉะนั้นคือเราดาวน์โหลดมาเราต้องเอาไปใส่ไว้ในนี้ก่อนนะ ดาวน์โหลดมาได้ปุ๊บเราต้องนำไปใส่ไว้ในตัว path ที่เพื่อนๆทำไว้ก็คือของผมจะเป็น document Arduino แล้วก็ library ครับถ้าติดตั้งแล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นน่าจะมาอยู่ที่เดียวกันนี่นะครับก็มาตรง library ตรงนี้นะครับผมก็หยิบเจ้า async ที ซี พี master กับ async เอ่อ อ่า อี เอส พี async web server master นะครับหยิบตัวนี้มาวางไว้ เพราะฉะนั้นเราจะติดตั้งตัวไหนก็คลิกนะครับผมแล้วก็กด open นะฮะกด open ก็มันก็ทำการติดตั้ง library ให้ เพราะฉะนั้นทั้ง สอง ตัวนี้นะครับทำให้จบ ทำให้จบนะครับ library สอง ตัว อ่ะโอเค ในเรื่องของ library ผมบอกลายแทงให้แล้วนะ เข้ามาที่เว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ randomnerdtutorial dot com คนเขียนคือ เจ้าคนนี้ครับ หลุย ซันโตสนะครับผม ก็มีผลงานอยู่เยอะแยะหลุยซันโตสเนี่ยนี่คือตัวโค้ดนะฮะ อ่า นี่คือชื่อโค้ด อ่าเจ้าตัวโครงงานเลยคือ E S P สามสิบสอง Take and Display Photo Web Server Sketch นะครับ อ่า นี่คือตัวโค้ด คราวนี้เราทำไง ทำงี้เลยครับ เลื่อนๆลงไป นี่ครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะ น้องๆ View Raw Code ไปดูข้อมูลดิบกันเลย คลิกปุ๊บ มันก็จะเปิดหน้าใหม่ ตรงนี้คือตัวโค้ดที่เขาเขียนมาทั้งหมด คือที่ให้มาหน้านี้เพราะว่าง่ายต่อการทำงานแล้ว คลิกไปที่บรรทัดต้นเลยนะฮะ แล้ว Ctrl A ปุ๊บ มันก็คือไฮไลท์ทั้งหมดนะ Ctrl A คือ select all นะ แล้วเราก็ Ctrl C นะ Copy ไว้ คราวนี้เรามาเปิดตัว ไอ ดี อี เรากลับมาที่ตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับผมเปิด new file ขึ้นมานะสำหรับน้องๆนะ เปิด new file ขึ้นมาทำยังไงต่อ มาถึงนี่บรรทัดแรกเลย Ctrl A เพื่อจะ all เหมือนกัน แล้วก็ Ctrl V paste ลงไป นั่นหมายความว่าตัวโปรแกรมที่เรา Copy มาตะกี้จากหน้าเว็บเขาอะมาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขมีอยู่แค่ สอง จุดเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้คือ S S I D นะครับเขาบอกว่า replace with your S S I D ก็คือตัวล็อกอินของ Wi-Fi ที่บ้านของเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ตัว password ใส่ให้ตรงกับเราเตอร์ของผมนะครับผม ใส่ สอง ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เลือก ซี พี ยู นะครับ เลือกบอร์ด เอ ไอ Thinker นะครับผม นี่ครับ ผมเลือกตัวนี้เลย คือบอร์ดจริงของมันเนี่ย บอร์ดแท้ตัวดั้งเดิมตัว Original คือ เอ ไอ Thinker E S P สามสิบสอง Cam ก่อนที่เราจะทำการอัปโหลดไปสเก็ตขึ้นไป เราต้องทำการทดสอบกันว่าไฟล์ที่เราได้มาตัวสเก็ตที่เราได้มาเนี่ยกับ library ของเราทั้งหมดที่ติดตั้งแล้วเนี่ยมันสมบูรณ์หรือยังนะครับผมเมื่อเลือกบอร์ดเสร็จแล้วนี่เลยครับ สั่งให้มัน compile สั่งให้มัน compile มันก็จะให้เราเซฟไฟล์ใหม่นะครับผมเพราะว่าไฟล์กับโฟลเดอร์มันจะต้องชื่อเดียวกัน โอเค ผมเซฟลงไป เซฟเสร็จได้ชื่อไฟล์มาแล้วปึ๊บนี่ครับทำการ compile สมมติว่าเราติดตั้ง library ไม่สมบูรณ์ ติดตั้งไม่ครบ มันจะ compile ไม่ผ่านนะเราต้องทดสอบขั้นตอนนี้ แก้ปัญหาตรงนี้ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอาจจะไปเจอปัญหาในการอัปโหลดอีกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็มีปัญหากันหลายก็สอบถามมันเข้ามา เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการที่ผมทำตอนนี้มันบอกว่า done compiling นั่นหมายว่ามัน compile ได้นะครับผมไม่มีปัญหา error ใดๆทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันว่าขั้นตอนในการที่จะประกอบบอร์ดขึ้นมา โอเค คราวนี้เรามาดู power supply ต้องมี หนึ่ง ตัวแน่ๆนะครับผม ดีๆสักหน่อยตัวนี้เป็น switching power supply นะครับ input เข้าได้ถึง สิบห้าถึงหกโวลต์นะฮะห้าโวลต์ตรงนี้นะครับผม ห้าโวลต์ตรงนี้มาต่อกับนี่เลยครับ เข้ามายังตัวโมดูลนี่นะครับ ถ้าเราจับตั้งแบบนี้นะ จับตั้งที่อ่านออกตรงนี้ตัว วี ซี ซี จะเป็นขาขาหนึ่งครับผมขาแรกตรงนี้เลยนะครับ วี ซี ground นี่นะครับ ต่อ วี ซี ground เสร็จแล้วตัวสัญญาณ อาร์ เอส สองสามสอง จะเป็น วี ซี นะครับผมแล้วก็ขา อาร์ เอ็กซ์ ขา ที เอ็กซ์ แล้วขา ground นะฮะ V ground จะอยู่ตรงขาตัวอยู่คนละซีกกันนะครับ ก็มาต่อเข้ากับบอร์ดตรงนี้ขาสีเหลืองจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ สีส้มนะฮะ สีส้มจะเป็นขา ที เอ็กซ์ เพราะนั้นเรามาดูบอร์ดของ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับผม อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ย ขานี้ไม่เขียนว่า ยู ศูนย์ อาร์ นะครับผม แล้วก็ ยู ศูนย์ ที มันหมายถึง อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นั่นเอง คือสัญลักษณ์ตรงนี้ต่อตรงกันสำหรับบอร์ดนี้นะสำหรับบอร์ดนี้นะ สัญลักษณ์ต่อตรงกัน คราวนี้เรามาดูอีกขาหนึ่งที่สำคัญนะครับในการอัปโหลดขา จี พี ไอ โอ ศูนย์ นะฮะ ขา จี พี ไอ โอ ศูนย์ จะอยู่ตรง หนึ่ง สอง ขา สาม ตรงนี้นะครับผม แล้วถัดเป็นกาวนะครับ ของผมจะใช้ตัวสวิตช์นี่ครับ เป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับธรรมดา ก็คือต่อกาวกับต่อสวิตช์หนึ่งอันไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปโหลดที่ผมทำนะฮะ ซึ่งจริงๆมันเป็นหลักการในการอัปโหลดกับเจ้า ซี พี ยู พวกนี้มานานแล้วล่ะตั้งแต่ในอดีตนะเขาก็ใช้วิธีการ manual กันแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเราจะใช้ขา control ของไอ้เจ้าตัวโปรแกรมนะมันจะใช้ขา อาร์ ที เอส นะครับในการ control การโปรแกรม เดี๋ยวผมอาจจะมีเวลาว่างจะทำคลิปทำบอร์ดอัปโหลดไอ้ตัวนี้ต่างหากอีกสักหนึ่งนะครับผมอ่าคราวนี้เราก็มาต่อเข้าระบบเลย มาต่อระบบนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดตัวสเก็ตขึ้นมาครับป้อนไฟเข้าไปในระบบแล้วคราวนี้คราวนี้ในกระบวนการอัปโหลดเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยตัวนี้นะเอาเราพูดถึงตัวนี้เราไม่อ้างอิงตัวอื่นนะ ซึ่งตัวอื่นมันก็ทำงานคล้ายๆอย่างนี้ละเมื่อจ่ายไฟเข้าระบบเนี่ยมันก็จะทำกระบวนการ power on reset นะครับผมพอ power on reset เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาสอบขา ไอ้ จี พี ไอ โอ ตัวเนี้ยว่าเป็นศูนย์อยู่หรือเปล่านะเป็น logic ศูนย์อยู่หรือเปล่า ถ้าเป็น logic ศูนย์นั่นหมายความว่ามันจะทำตัวมันเองเข้าสู่ flash mode นะครับ flash mode ก็คือโหมดที่จะทันให้เราอัปโหลดโปรแกรมขึ้นไปได้นะครับผม เพราะฉะนั้นคือว่าวิธีการเนี่ยเราจ่ายไฟเข้ามาโดยการที่เรากดขานี้ไว้ค้างไว้อ่าไม่ต้องสิขาเนี่ยสวิตช์ตัวเนี้ยนะขาสีขาวนี่คือขา จี พี ไอ โอ ศูนย์นะฮะเราจะกดค้างไว้เราจ่ายไฟเข้าบอร์ด มันก็เหมือนกันหรือว่ากดปุ่ม reset เพราะว่ามันก็คือโหมดเข้าสู่โหมดการ reset ซี พี ยู นั่นเองนะครับ คราวนี้ reset แล้วอย่างที่ผมบอกไว้ฟังช้าๆชัดๆนะ เมื่อหลังจาก power reset แล้ว ซี พี ยู จะทำการตรวจสอบขา ไอ โอ ตัวนี้คือ จี พี ไอ โอ ศูนย์ ว่าเป็น ground อยู่หรือเปล่า ถ้าเป็น ground มันจะเข้าสู่โหมดของอการ flash memory เมื่อมันรู้ว่ามันเข้ามาสู่โหมดนี้แล้วมันจะเป็นศูนย์อยู่หรือไม่เป็นศูนย์ต่อไป มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับเพราะมันมารอรับคำสั่งที่จะติดต่อกับตัวซอฟต์แวร์แล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นจริงไหม กดตัวนี้ค้างไว้ก่อนนะครับผม step ที่ หนึ่ง กดสวิตช์ไว้ step ที่ สอง กด reset ปั๊บปล่อยปุ่ม reset นี่ยังกดค้างอยู่นะ นี่นี่ยังกดค้างอยู่นะ แล้วปล่อยอันนี้พอปล่อยอันนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้า อี เอส พี สามสิบสอง ตัวเนี้ยเข้าสู่โหมดของ Flash Mode แล้วนะครับผมโหมดในการอัปโหลดแล้ว หรือโหมด boot นั่นแหละนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปทำการเอา sketch เอา sketch compile แล้วส่งข้อมูลลงไปเลยนะครับ คราวนี้ผมขอตัวสเก็ตที่มันใช้งานได้จริงนะเพราะว่าตัวนั้นตัว เอส เอส ไอ ดี เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมเอามาตรวจสอบกันนิดนึงว่า COM port COM port มี COM ห้าแล้วนะครับผม อ่า นี่ สังเกตง่ายๆนะ ถ้าเราเลือก COM port ไม่ถูกเนี่ย ไอ้เจ้า Serial Monitor มันจะไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ มันก็จะขึ้น error ตรงนี้ คราวนี้เรามาดูกันว่าบอร์ดเราเลือกอยู่ถูกไหม บอร์ดเลือกเป็น Tinker แล้ว COM port เลือกตรงแล้ว โอเค ต่อไปก็ทำการ compile นะครับผม ที่ผมบอกเข้าสู่โหมดของ Flash Mode แล้วจริงไหมตอนนี้ ซี พี ยู เนี่ย อี เอส พี สามสิบสอง มันรอรอคำสั่งของซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับผม ถ้ามันทำการส่งข้อมูลส่งคำสั่งไป ถ้ามัน sync กันได้ หรือมันที่บอกว่ามันรออยู่ใน Flash Mode มันจะทำการอัปโหลดข้อมูลเลย ผมไม่ต้องไปกดอะไรอยู่ค้าง ไม่ต้องไปเสียบสายค้างนะครับผม อ่ะขั้นตอนนี้พิสูจน์แล้วนะครับ ผมพิสูจน์แล้วสำหรับบอร์ดนี้นะสำหรับบอร์ดของเพื่อนๆเป็นยังไงไม่รู้ แต่ถ้าซื้อบอร์ดหน้าตาอย่างนี้มาแล้วก็ไม่ใช่ เอ ไอ Tinker จริงๆเนี่ยซึ่งจริงๆ เอ ไอ Tinker จริงๆ ก็จะทำได้ตามนี้แหละเนาะอ่ะเมื่อจบแล้วนี่ดูนะครับ มัน sync ได้เลยนะฮะมัน sync ได้เลยนี่มันก็อัพโหลดไปเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไปเรื่อยๆฮะเนี่ยสามสี่สิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มันคือเป็นความจริง มันรออยู่ในโหมดนี้อยู่แล้วนะครับผม อ่าร้อยครับ เราจะเห็นไอ้เนี่ยถ้ามันติดสว่าง bright มาเนี่ยหมายความว่าตัวเนี้ย COM port มันอนุญาตให้ใช้แล้วคือว่ามันออกจากโหมดที่มันเป็นอัปโหลดแล้วจะเขียนว่า done compa uploading นั่นหมายความว่าตอนนี้สเก็ตเราเนี่ยถูกแปลงเป็นโค้ด object code เราส่งขึ้นไปใน flash memory เรียบร้อยแล้ว แต่มันยังอยู่ในโหมดเดิมอยู่นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็คือต้องกด reset กดปุ่ม reset นะครับที่บอร์ด กด reset ปั๊บนะครับ มันก็จะส่งข้อมูลตรงนี้มานะฮะ connecting Wi-Fi แล้วก็ตัว split mounting successful คือตอนนี้มันไปทำการ mounting ตัว flash memory ให้เป็นไดรฟ์ตัวนะครับ ไอ พี address มันได้มาแล้ว มันแจ้งมาว่ามัน connect Wi-Fi ได้ที่ ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามเจ็ด ครับผม โอเค พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็นี่เลย ไปเอาตัวเบราว์เซอร์มาตัวหนึ่งนะครับผม ก็นี่ฮะคีย์ข้อมูลตรงนี้ คีย์ address ตรงนี้เอา address ตรงนี้ไปปะเลย อ่ากด enter นี่ครับ ก็จะมาหน้านี้นะเราทำการ capture ก็คือ capture คือถ่ายรูปนะ อ่า เอากล้องขึ้นมา หยิบกล้องขึ้นมาส่องมาที่หน้าผม กด capture รอ ห้า วิ ถ้าเราติดตั้งมอนิเตอร์ตรงนี้เราจะเห็นไงว่ามัน capture ได้หรือไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสองสามครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้ ก็ไม่ทราบในเรื่องของ library หรือตัวโปรแกรมที่เขาเขียนนะ ว่ามันน่าจะได้ครั้งเดียวเลย แต่ก็ไม่รู้นะฮะสามครั้งครั้งที่สามมันได้คือมันจะเขียนไฟล์ลงไปว่าไฟล์มีจำนวนไซส์เท่าไหร่นะถ้ามากกว่าศูนย์เนี่ยหมายว่ามันมันสำเร็จแล้วนะมันก็จะใช้เวลาโดยประมาณห้าวิสามถึงห้าวิอันนี้เราเราอยากภาพเรากด refresh นะมาครับเนี่ยคือภาพที่ถ่ายเมื่อกี้นี้อันนี้ย้ายใหม่นะถ่ายใหม่ capture ใหม่ นับไปห้าวิอ่าโอเคห้าวิแล้วลองดู ตอนนี้ผมพยายามจะทำไฟ แอล อี ดี ที่เป็นแฟลชตรงนี้ติดติดสว่างเนี่ยนะถ้ามันถ่ายได้แล้วเนี่ยให้ดับเราจะได้มองเห็นว่าต้องนับว่ากี่วินะโอเคอ่าแล้วก็ฟีเจอร์ตรงนี้คือถ้าเราเอียงเอียงแบบเนี้ยเอียงเอียงจอให้เอียงกล้องนะถ่ายภาพใหม่เนี่ยอ่าสมมติเราวางไม่ถูกมุมเนี่ยอ่าถ่ายเสร็จห้าวิจริงๆเราดูดูข้างนี้ได้นะภาพมันจะเอียงแบบนี้ก็สั่ง rotate นะ rotate ได้หมุนเห็นไหมสั่งหมุนภาพได้ภาพไม่รอเลยนะก็เอาใหม่ดีกว่า capture ใหม่โอเคใกล้เคียงนะนี่แหละครับเสร็จขั้นตอนกระบวนความทั้งหมดนะฮะในการที่จะเอาสเก็ตของที่เขาเขียนไว้แล้วเอามาใช้แล้วเดี๋ยวก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำก็คือผมจะเอาภาพหนึ่งภาพเนี่ยไม่ไม่ไปเก็บไว้ใน อี เอส พี สามสิบสอง Server จะส่งขึ้นไปยังเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อจะไปดูบนอินเทอร์เน็ตนะครับผมเพราะว่าในงานของผมบางอย่างเนี่ยมันต้องการถ่ายแบบรีโมทก็คือถ่ายกล้องเราอาจจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะฮะถ่ายภาพบางอย่างแล้วก็เอาภาพนั้นส่งขึ้นมาดูนะครับดูแบบนี้แต่ดูบนอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์นะผมไม่ได้ดูที่ local server แบบนี้นะครับผมอันนี้คือเป้าหมายต่อไปนะครับผมเพราะฉะนั้นคือในส่วนตรงนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับผมในการที่จะทำกล้องกล้องถ่ายภาพแล้วดูภาพบนเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผมตามนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกดช่องติดตามช่องของเราไว้และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะทำการหาตัวสเก็ตหรือตัวโค้ดดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาลองทำเล่นกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ หนึ่งสิ่งที่คุณรู้จะมีคนอีกนับร้อยนับพันที่ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สิ่งใดจงแบ่งปันกันเพื่อสังคมที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ